เออ อยู่ได้นั่นแหละ
เอา เอา แม่นหยังน้อ
ตายแล้ว
พี่น้องเบิ่งเด้อ
เอาอันนี้ยามาให้แม่แน่เนี่ย
ซื้อเต็นท์ให้ใหม่ ขอบคุณคุณยายสำหรับเต็นท์ให้เด็กๆ นี่น้องพิมพ์จะไปเข้าค่าย เออ นอนจังซั่นล่ะลูก ดีแล้ว
แม่คือบ่ซื้อถุงนอนให้มาสั่น
ฮะ
ขอบคุณยายนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ออกไป
เอา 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 เบิ่งเอื้อยบอกนั่น มันมีแต่เป็นแบบนี้ กับอันหนึ่งของมันจะเป็นวงกลม แม่ก็บ่เคยนอนเนาะ ว่าจักสิเอาแบบใด
พิมพ์สิบ่กางนี่ไว้ข้างเทิง
อันนี้บ่ต้องกางก็ได้ลูกข้างเทิง
อันใส่
ปล่อยมันลมมันเข้าด้วย
บ่
ปล่อยลมมันเข้า
มันเป็นหลังคามันไหม
เดี๋ยวครูเขาก็พาเฮ็ดดอก
จับซอยเอื้อย เข้าไปข้างในน่ะ โอ้ย เนาะ
นั่งลง
สิได้ขึ้นมาสภาพใดเนาะ
ย่านได้ขึ้นมามูลเอ็นแฮด
อันขึ้นมาสภาพใดต้อมเข้าถุงก็ได้ แต่ว่าเหล็กให้มันครบเด้อลูกเด้อ
เด้อ
มันบ่อันนั้นหรอก
เหล็กนั่นให้มันครบ
ย่านเหล็กขาเขาไปแล้ว
เอามันสิไปหา
ค่อยๆ เฮ็ด
เนี่ยเลย
มันสุบเข้าซื่อ
นั่นเพิ่นก็สุบเข้า มันเป็นเหล็กสุบเข้าซื่อนั่น
หัวเด้อ
บาดมันก็มียางนั่นเลย
หัวเฮาเด้อ
นั่นมึงเอื้อยเฮ็ดนั่น
เฮ้ยพี่มาไว้ออกไปก่อน
อันนั้นแฮงมัด จับซอยเอื้อยก่อน ได้แนวใดน้อ บ่ได้อาบน้ำจักคนได้หนาว
เอาลงข้างนั้น โอ้ย เอาทูบกลับไปก่อน โอ้ย อยู่ไสล่ะ
โอ้ย
จะแม่นน้อ ได้ออกจากกล้อง
โอ้ย ได้แล้ว พูดไป พูดไปเลย
เอาให้มันได้ เอา เอา ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ็ดเด้อ มึงหันมันสิขาด มึงเอื้อยค่อยๆ พาเฮ็ด เออ สวกตา โอ้ย ใส่ขนตาซะเนาะ โอ้ย เวลาเฮ็ดมึงกันเด้อลูก เออ นั่นล่ะมันสุบไว้ซื่อ
เอาเสียบใส่ตรงนี้ เนี่ย เฮ้ย
โอ้ย มึงเนี่ยเหรอคุณนะ อันนี้เขาก็ได้ อันนี้มาพร้อมกระทะ กระทะอเนกประสงค์ กระทะไฟฟ้า เป็นต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ ต้มสุกี้ก็พอดี นี่ น่ารักมาก นี่ เบิ่งสี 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 สีชมพูหวานแหววพร้อม โอ้ย ไม่ สีชมพูด้วยนี่ สายไฟก็ได้พร้อม
ดู
ซื้อใหม่เลย ขอบคุณมากๆ ค่ะ มึงเนี่ย
จะทอดจะต้มจะนึ่ง แม่นก็ได้หมด นึ่งปลา
นึ่ง
ก็ได้นั่น
ตุ๋น ตุ๋นต้ม ทอด เหมาะสำหรับต้มสุกี้พอดีเลย นะฮะ
ได้แล้ว
เออ นี่ ขอบคุณมากๆ อันนี้สำหรับกระทะ
โอ้ย ตาย
โอ้ ตาย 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 เทิงเต็นท์พร้อม นั่นล่ะ ยามนั้นอีหล่ามันมีเสียกอยู่กลางๆ เห็นบ่ สีส้มๆ เออ มัด
ผูกไว้นำกันเลย
ผูก นั่นล่ะ
เดี๋ยว ถ้าผูกตัวนี้ลูก
แม่น มันต้องมัดจังซั่นล่ะ
มัดกัน
ดึงออกตรง
ค่อยๆ นี่ มึง มันสิสวกอันนั้นขึ้น ค่อยๆ เฮ็ดนำเอื้อย ดึงซุบใส่ ค่อยๆ พากันดึงเด้อ มันสิสวกใส่ผ้าเต็นท์เด้อ ยามนั้นเด้อ เดี๋ยวครูก็พาเฮ็ดดอก เขาเอาไปให้ต่างเด็กน้อยหัดไหมพี่น้อง เขาค่ายพักแรม แม่น นักเรียนบ่หลาย ครูกะอยู่ในหม่องปกครองเพิ่น เพิ่นกะเบิ่งเด็กน้อยได้
แต่ว่าของน้องไม้มัน ม.ใหญ่ มัน
น้องไม้ ม.
มันได้
เขา อันนั้นเขาต้องขึ้นห้อง เพราะว่ามัน ม.แล้ว
โรงเรียนเด็กน้อยผู้ใหญ่ น้อยผู้สาว
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่ได้อยู่ว่าไม่ไปเรียนเนตรนารี
บ่
เนตรนารีเขาก็ย้อน
ค่อยๆ ดึงขึ้นเด้อ
ไปนอนดีพื้นบ่
เออ ระวังแต่มันขาดเด้อลูก นั่นล่ะ ค่อยอันนั้นไปทางนั้นซะก่อน
อยู่ว่าเขาจะให้นอน
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าว
ป้า
โอ้ย
เป็นยังกูหูกูบ่ได้ยินหยัง
โอ้ย หูอื้อเลยบ่
เออ กูน่ะ
จะไปกางจังได๋วะ
เดี๋ยวครูเขาก็หัดให้
เดี๋ยวครูเขาหัดดอกลูก
ซั่นเขาสิเด็กน้อยเอาเต็นท์ไปบ่ เฮ็ดจังได๋เพิ่นมันก็ได้นอนล่ะ
ไปสอนมาก่อน
บ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกลูก เดี๋ยวครูเขาก็สอนดอก เดี๋ยวให้พ่อไปกางให้
เดี๋ยวบอกพ่อไปกางให้
สิเอากางหม่องใดยังบอกพ่อไปกางให้
ประตู
มันลมหั่นเด้ นั่นข้างนอกบ่ได้ น้องบีตากผ้าว่ามันเหี่ยหมดแล้วบ่บุ พุ่นพ่อใหญ่ฟิงแดด มันเติ่งเติ่งเติ่งอยู่นั่นนะ
เออ สั่นล่ะ มาจังดึงขึ้น ให้น้องสุกก่อน เออ
โอ้ย
แค่นั้นล่ะ นั่น
นั่นเว้ย
มัดอันนี้
เท่
กลางน่ะ
มัดอันเหลืองๆ ใส่สองอันนั้นเลย
อันนี้
ใส่หม่องแฉกมันน่ะ
ซื่อ
นั่นล่ะ เออ
นั่นล่ะเขานอน
อันนี้ของเขากันข้างเทิงซื่อๆ บ่ใส่ก็ได้อันนี้
ใส่ดอก มัดขึ้นอีก
ถ้าใส่มันก็มีแนวห้อย ลองเอาใส่มึงดูไหม นี่ อันผ้าหมวกมัน มัดซ้ำนั่นละ
เอามัดชกมวยเนาะ เป็นหยังสิแก้บ่ได้
แก้มันได้เด้อ บ่แม่นสิเอาไปตัดถิ่มเด้อ พุ้นน่ะ
เออ
ก่อนยัง
บ่
เราบ่มีได้ก่อนบิด
เราบ่มี
ลูกก่อนบ่มี
เดี๋ยวให้เราไปหาเฮ็ดงานจักหม่องสองหม่องก่อน
มันยืด
ก่อนนั้นอันรอข้างในบ่
นี่ นี่บ่ นี่
มี
แม่นเพราะว่ามันให้มันตึงหม้องนี้
เดี๋ยวไปแล้วหาหม่องก่อนจักมือสองมือก่อน พาเราไปเมืองน้ำมันมาอันสถิต
แม่นมันเพิ่งทึงมันบัง
คือพาไปเมืองยวนหน้าเดียวนี่เดี๋ยวก็บอกแล้วมาใส่ให้ ก่อนในก่อนในเอาใจในใจนอก
อันนี้ เหล็กอันนี้เขาให้ย่างนี่แล้วลูกนี่
ข้างนอกเราไปอยู่ก่อน
เหล็กอันนี้เขาให้เอาลงอันละอันแล้วก็เอาตอกนี่ ตอกจนฮอดพี่นี่
พี่เห็นคลิปนึงเขาจะว่า
พวกข่อยบอกกันใส่ก่อนใน
ใส่นี่
เขาขายเต้นอยู่ไปน้ำลม
มันก่อนไง
แม่นเพราะว่าเขาบ่ได้ตอกจั่งซี้ ปาดไป เข้าไปนอน เล่นกระซุ่มระบาดมือนี่
อันนี้มันยังนี่
ฮะ อันนี้พาหูดคืนเจ้าเข้าไปนอน
แม่ขับไปไหม
อันนี้บ่ต้องอันนั้นลูกมันหายใจบ่ออก
แม่น
เอาแตะหูแต่ตัวนี้ขึ้น
บ่ อันนี้เขากันยุง
อันนี้กันยุงหูขึ้น
ยามนอนต้องเอานี่ขึ้น กันยุง
หูขึ้นลูก
มันมีสิบอยู่
มันมีสิบ มันมีสิบนอกสิบใน่
ค อยๆซิบดึงค่อยๆ
นะ
อีกอันหนึ่งมันมีแค่สองสีกับลายทหาร พอดีเห็นสีนี่พอดี
เลือกสีเดียวกัน
ไม่ขาดใจได้ไหมเขาไปนอนจริงสิ
มันเป็นหยัง
ไม่รู้ มันแบบอึดอัดยังไงไม่รู้มันบ่มีแสง
มันหูดข้างนอกแม่ เออ เวลาออกมาก็หูดไว้
แม่เขาเอาบอกมาแบ็คไปด้วยไหม
ยามเวลาออกมาได้ยินบ่
เวลาหูดข้างในเด้อ
เวลาเขารอบกองไฟแหมหูดปิดไว้
หูดปิดไว้ยุงสิบ่เข้าเข้าใจบ่
ยุงแฮ่งบ่เข้ากัด เอิ้นๆก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกติแม่นบ่คือนอนนำไผ
น่าจะแบบอัน
เอิ้นนำอัน นั่น เอาปลายขังหมาน้อยเถอะบัด
มันมีสิบข้างในหูดออก
หูเลยแม่
อันนี้บ่ต้องหูดดอกมันสิหายใจบ่ได้
นี่สิได้ถามอีก
นี่ก็เปิดอันนี้ออกมันจะมีผู้อยู่
ถามมันไม่หัว
เนี่ยเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เราก็ได้ เต็นท์กับหม้อกระทะนี่ กับเต็นท์ขอบพระคุณ คุณยาย
เอาหูดออกมาขอบคุณคุณยาย
ขอบพระคุณคุณยายมากๆ ขอบพระคุณค่ะ
ขอ ได้ตามความเป็นจริงแหละขอบคุณค่าแต่เนี่ย
เอิ้นดีใจหลาย ได้ยินว่าแม่สิไปซื้อเต็นท์ให้แล้ว โอ้ย ดีใจว่าสัญญาณบ่มีหม้องนอน
แม่เขาเจ็บแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ขอบคุณยายครับขอบคุณน้านำ น้าเป็นคนส่งให้
<laughs> เงินคุณน้าคุณยายเป็นผู้ฝาก
ทั้งน้าทั้งยายเด้ ย่านหลานบ่ทันได้ ย่านหลานบ่ทัน
ค่ำปานใดก็ไปเฮ็ดให้ นี่ มึงอันนั้นเป็น เดี๋ยวอันนั้นแฮ่งถอดออกก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ข้างเทิง
ใส่ก็ได้
มันสิหลง
ใส่ก็ได้ ที่จริงแม่ว่าใส่ล่ะ เพราะว่าน้ำหมอก
แม่น
บอกตกหยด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 ติ้งติ้งใส่ตา
เพิ่น
ดีใจได้หลาย
ดีใจหลาย ย่านบ่มีหม่องนอน เจ็บสะมัวได้เอามุ้งไปครอบเอา
ที่สินอนตรงนี้ อันนั้นนอนตรงนู้น
ว่าถ้ามันนอนจังซี่ อัน เอาอันที่นอนอันนั้นให้มันอีก
บ่ ผ้าห่มปูเอา
บ่ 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 เสียวสาดเข้าไปบ่
เออ สาด เขามีสาด
บ่
หมู่มันเอาสาดไป เอาสาดปูแล้วก็ผ้าห่มนอนเลยบัดนี้
เอาเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดโลดนั่นพ่อ
นางงามหลวง
เขาบอกว่าไปเข้าค่ายไปฝึกระเบียบ
ปีกายมันหลายโรงเรียน ครูเลยให้ขึ้นห้อง ย้านเบิ่งบ่ได้ ปีนี้มีแต่โรงเรียนเจ้าของ ป.4 ป.5 ป.6 ก็เลยเบิ่งอันนั้นได้ ก็เลยเอาให้เด็กน้อยนอนเต็นท์
เดี๋ยวเขามาใหม่เด้อ
ไป ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ
เก็บนะ
น้องบีก็ขอบพระคุณคุณยายนำ แม่ฮักคือเก่าเนาะ แม่ฮักแม่เสี่ยวแม่นี่ล่ะ เพิ่นเมตตา ได้เทิงหม้อกระทะมาเฮ็ดกินพร้อมนี่ แล้วก็ได้เทิง
เต็นท์ให้
เต็นท์ นี่ล่ะจุดประสงค์เด่นเลยนี่
อันนี้คือประสงค์เด่นเลย
ย้านหลานบ่มีหม่องนอน
ย้านหลานบ่ได้
เพราะว่าสิไปเข้าค่ายพฤหัส พฤหัสกับศุกร์
เกี่ยวนำหลาน เกี่ยวแล้วให้หลาน ย้านหลานบ่ได้
โอ้ยแม่ โอ้ยเนาะ
บอกยายมันเบิ่งเนี่ย
หอบผ้าห่มมาแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
บอกยายมันเบิ่งเด้อ
เออ
มื้อแลงมันสินอน
นอนนี่ล่ะมื้อแลง
ถ้าสมมุติเลย
เออ
แฮงอุ่น ปิดแต่อันมุ้งอันนั้นเขา ยุงยังบ่กัด นอนหั่นล่ะ
เฮ้ย หมาข้างหน้าต่าง
คักเว้ย
ว่าเขาว่าหมดน้ำมันบ่
เอื้อยเขียนงาน เอื้อยเขียนรายงาน
อ่ะ เอา เอา
ค่อยๆ เฮ็ด
มันปิดทั้งปิด มันก็ปิด
มันต้องปิดข้างนอกพี่
ข้างนอก บัดปิด บัดเจ้าของอยู่ข้างในก็ปิดข้างในพุ้นล่ะนี่มันมีซิปอยู่
แม่น มันมีทั้งสองด้านบ่
เออ แม่นบ่พิมพ์
แม่น
ทั้งพี่บ่
บ่
แม่นบ่
ไป ไปก่อนพี่น้อง อ่อนอวนแหน่จักหน่อย เด็กน้อยบ้านนอกบ่เคยได้ดีใจ
มันบ่เคย
บ่เคยได้ บ่เคยได้นอนเต็นท์จังซี่เด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยครั้งแรกพร้อม
แต่มันสองซิปได้หรอ
แม่น ไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ มื้อนี้น้องบีขอตัวลำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า
โอ้ย สิพังก่อนนั่น <laughs> ได้ไปนอนอยู่